Welcome BACK to Channel 2026 เสียงเพลง intro เบาๆดังขึ้น พร้อมภาพรถยนต์ Honda Civic 2026 ที่แล่นผ่านวิวเมืองยามค่ำคืนอย่างสง่างามก่อนที่กล้องจะตัดมาที่ผู้บรรยาย ถ้าพูดถึงรถซีดานที่ครองใจคนไทย มายาวนานชื่อของ Honda Civic ต้องติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอน และในปี 2026 นี้ Honda ได้กลับมาอีกครั้งกับ Civic รุ่นใหม่ ที่ทั้งโฉบเฉี่ยว ล้ำสมัย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหารถซีดานระดับพรีเมียมแต่ยังคงความสปอร์ตไว้เต็มคัน ต้องห้ามพลาดรุ่นนี้เด็ดขาด ดีไซน์ภายนอกของ Honda Civic 2026 มาในแนวทางใหม่ ที่ดูหรูหรา แต่ยังคงกลิ่นอายของความสปอร์ตตามแบบฉบับของ Civic ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ เรียวยาว พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นต่อเนื่อง ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรปเส้นสายตัวถังดูคมชัดขึ้นฝากระโปรงหน้าและกันชนดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกแข็งแรงดุดัน และดูมีพลังล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลวดลายใหม่ที่เสริมความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ด้านท้ายก็ถูกออกแบบใหม่ เช่นกันไฟท้ายเลดรูปตัว C กลับด้านที่ดูเรียบหรูแต่ยังมีความเฉียบคมในรายละเอียดสปอยเลอร์เล็กๆ เพิ่มความสปอร์ตแบบพอดีไม่เวอร์จนเกินไปบอกเลยว่าขับผ่านไปที่ไหนก็มีแต่คนมองแน่นอน ภายในห้องโดยสาร Honda Civic 2026 ก็ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน การตกแต่งเน้นความเรียบหรูและใช้งานง่ายวัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถันแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ พร้อมเส้นตะแกรงช่องแอร์แนวยาวที่เป็นเอกลักษณ์หน้าจอสัมผัส ขนาด 10.2 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่ให้เสียง คมชัดรอบทิศทางเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมเพิ่มความสบายในการขับขี่ระยะไกล เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดพื้นที่วางขากว้างขึ้นวัสดุซับเสียงถูกปรับปรุงใหม่ทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถระดับหรูมากกว่าแค่ซีดานทั่วไป ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Civic 2026 ยังคงมา พร้อมสมรรถนะที่ไว้ใจได้มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบที่ให้แรงม้าสูงสุด 182 แรงม้า และเครื่องยนต์ e:HEV Hybrid ที่เน้นทั้งแรงและความประหยัดโดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ถึงกว่า 25 กิโลเมตร ต่อลิตรระบบเกียร์ CVT ปรับจูนใหม่ ให้นุ่มนวลแต่ตอบสนองไวขึ้นเรียกได้ว่า ทั้งขับสนุก และขับสบายในทุกเส้นทาง ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น การเข้าโค้งนิ่ง และมั่นใจมากกว่าเดิม โดยเฉพาะในรุ่น RS ที่มีการเซตช่วงล่างให้สปอร์ตขึ้นเล็กน้อยเหมาะสำหรับคนที่ชอบ feeling การขับขี่แบบเร้าใจแต่ยังคงความนุ่มนวลในชีวิตประจำวัน Honda ยังใส่ระบบความปลอดภัยขั้นสูง Honda Sensing มาให้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบตรวจจับจุดอับสายตาทำให้การขับขี่ในเมือง หรือทางไกลมั่นใจยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1 ล้านบาทต้นๆ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 1.3 ล้านบาท โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ Honda ใส่มาให้ในรุ่นนี้ เรียกได้ว่า Honda Civic 2026 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูความสปอร์ต และเทคโนโลยีขั้นสูง เป็นรถที่ตอบโจทย์ ทั้งวัยทำงานและคนรักการขับขี่อย่างแท้จริงใครที่รอการเปลี่ยนโฉมใหม่ของ Civic รุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอแน่นอน ก็